สารคดีชุดสว่างที่กลางใจ โดยชมรมนักจัดรายการวิทยุกล้าตะวัน
วันนี้ขอนำเสนอเรื่องความเคารพทำให้เกิดในตระกูลสูงนะคะ เราเคยสงสัยกันบ้างหรือเปล่าคะว่าทำไมคนในโลกนี้บางคนเกิดมาในตระกูลสูง บางคนเกิดมาในตระกูลต่ำ คำสอนในพระพุทธศาสนาของเราได้ให้เหตุผลในเรื่องนี้เอาไว้ว่า ผู้ที่มีความเคารพ กราบไหว้ผู้ที่มีความเคารพและกราบไหว้ผู้ที่ควรกราบไหว้เสมอ ผู้นั้นจะได้เกิดในตระกูลสูงไปทุกชาติทุกชาติ คนที่มีความเคารพสั่งสมความเคารพมาข้ามภพข้ามชาติ ไปถึงไหนๆก็ได้รับการกราบไหว้บูชาทั่วแผ่นดินค่ะ เหตุที่เป็นอย่างนี้เพราะว่าเกิดมากี่ภพกี่ชาติก็มีคุณธรรมประจำตัวอยู่อย่างหนึ่งคือเคารพกราบไหว้บุคคลที่มีคุณธรรมตลอดมา เมื่อเคารพกราบไหว้ก็ทำให้ได้รับการถ่ายทอดเอาคุณธรรมเหล่านั้นเข้ามาอยู่ในตัวเอง มาชาตินี้ก็เลยน่ากราบไหว้ไปด้วยค่ะ คุณผู้ฟังล่ะคะถ้าอยากเกิดในตระกูลสูงต่อไปในภายภาคหน้า มันกราบมันไหว้ไปเรื่อยๆเถอะนะคะ ความดีต่างๆจะได้หลั่งไหลเข้ามาสู่ตัวเราอย่างง่ายดาย ทำให้เราสามารถพัฒนาตัวเราเองได้ดียิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ ไปที่ไหนก็จะเป็นที่น่ารักคนก็อยากจะเข้าใกล้ทุกคนค่ะ วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะพบกันใหม่ตอนต่อไปสวัสดีค่ะ
การฟังธรรมตามกาลเป็นมงคลอันสูงสุด ติดตามสารคดีสว่างที่กลางใจได้ใหม่ในวันต่อไป ข้อมูลจากหนังสือหลวงพ่อตอบปัญหา โดยพระภาวนาวิริยคุณ พระเผด็จ ทตฺตชีโว ชมรมนักจัดรายการวิทยุกล้าตะวัน ผลิตสารคดี